ชนาธิปพร้อมบู๊ตัวจริงต่อเนื่องให้ฟรอนตาเล่เกมเจอ FC โตเกียวพร้อมลุยทุกตำแหน่งมั่นใจดีขึ้นกว่าเกมแรกเจลีกเชื่อจะทำได้ดีซัปโปโรมีนักเตะไทยไปแน่หลังได้สปอนเซอร์ใหม่สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับในคลิปนี้มาพูดคุยแบบจัดเต็มเกี่ยวกับเรื่องราวของพี่เจชนาธิปกับทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับที่จะมีคิวลงสนามในศึกฟุตบอลเจลีกนัดเปิดฤดูกาลโดยจะพบกับ FC โตเกียวมาพูดถึงกันหน่อยรวมไปถึงมีเรื่องราวของซัปโปโรมาฝากกันด้วยนะครับแต่ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับยังคงเกาะติดความเคลื่อนไหวของพี่เจชนาธิปสงกระสินในการไปค้าแข่งกับคาวาซากิฟรอนตาเล่โค้ชทีมของฟุตบอลเจลีกในยุคนี้นะครับอย่างที่ทราบเนี่ยพี่เจก็ประเดิมเกมแรกกับฟรอนตาเล่ในศึกฟุตบอลฟูจิฟิล์มซูเปอร์คัพเป็นที่เรียบร้อยซึ่งก็ยังมีสิ่งที่ต้องปรับแต่ในการฝึกซ้อมเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพี่เจชนาธิปปรับตัวเข้ากับแท็กติกของโอนิกิและนักเตะฟรอนตาเล่ได้ดีขึ้นมากๆนะครับและก็มีลุ้นลงเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องในเกมเจลีกนัดเปิดสนามนะครับที่คาวาซากิฟรอนตาเล่จะเปิดโทโดโรกิสเตเดียมครับรับการมาเยือนของ FC โตเกียวเป็นเกมดาร์บี้แมตช์เลยนะครับซึ่งเกมนี้จะแข่งขันในวันศุกร์ที่ 18 กุมภาพันธ์เวลา 5 โมงเย็นนะครับถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube และ Facebook สยามสปอร์ตรายการเข้าตั้งแต่ 4 โมงครึ่งอย่าลืมติดตามนะครับแล้วก็เกมนี้ผมได้รับหน้าที่บรรยายด้วยก็เข้ามาชมมาเชียร์พี่เจชนาธิปกันได้แบบเต็มที่นะครับก่อนจะไปพูดถึงเกมนั้นนะครับมีเรื่องที่น่าสนใจก็คือล่าสุดเนี่ยเป็นทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของฟุตบอลเจลีกนะครับได้ออกมาเปิดเผยถึงแง่มุมที่น่าสนใจเกี่ยวกับการที่ฟรอนตาเล่ดึงพี่เจชนาธิปไปร่วมทีมเนี่ยโดยเว็บไซต์เจลีกเขาตีบทความเขามองว่าฟรอนตาเล่จะได้ประโยชน์จากชนาธิปแน่นอนทั้งเรื่องของในและนอกสนามโดยเฉพาะเรื่องของในสนามเชื่อว่าชนาธิปเนี่ยจะมาช่วยเพิ่มเกมลุกให้กับฟรอนตาเล่มีความน่ากลัวขึ้นถ้าเกิดปรับตัวกับทีมได้ขณะที่นักเตะใหม่อีกหนึ่งคนอย่างทัตสึกิเซโกะที่ดึงมาจากโยโกฮาม่า FC เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะอนาคตไกลและคาดว่าถ้าเกิดเซโกะปรับตัวได้กลางของฟรอนตาเล่ก็จะแข็งแกร่งขึ้นแน่นอนและเขายอมแล้วฟรอนตาเล่อยู่ในช่วงที่เปลี่ยนถ่ายเพราะนักเตะตัวหลักๆเนี่ยออกจากทีมไปหลายคนทั้งฮาตาเตะ แล้วก็มีในส่วนของคาโอรุมิโตมะโมริตะรวมถึงอาโอทานากะซึ่งนักเตะใหม่ที่เข้ามาก็มีคุณภาพที่น่าสนใจถ้าเกิดนักเตะเหล่านี้ปรับตัวได้ฟอนตาเล่ยังคงน่ากลัวนะครับอันนี้เป็นบทความจากทางเจลีกที่เขาออกมานำเสนอนะครับก็ถือว่าเขามั่นใจในตัวของพี่เจชนาธิปมากนะว่าจะปรับตัวกับฟอนตาเล่ได้แล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับจากนั้นไปพูดถึง ศึกฟุตบอลเจลีกนัดเปิดฤดูกาลนะครับเป็นเกมที่ผมมองว่าน่าสนใจจริงๆนะครับฟรอนตาเล่เจอกับ FC โตเกียวคู่นี้เนี่ยเจอกันเมื่อปีที่แล้วนะครับเป็นทางฝั่งของฟรอนตาเล่ที่ เอาชนะไปกลับเลยนะครับบุกชนะที่บ้านของ FC โตเกียว 4-2 แล้วก็เปิดบ้านชนะ FC โตเกียว 1-0 นะครับสถิติของฟรอนตาเล่เจอกับ FC โตเกียวเนี่ยค่อนข้างดูดีนะครับชนะ 22 นัด FC โตเกียวเนี่ยชนะ 12 นัดเสมอกัน 9 นัดจาก 43 ครั้งที่พบกันสถิติของฟรอนตาเล่ข่ม FC โตเกียวอย่างชัดเจนนะครับไปพูดถึงฟรอนตาเล่ของพี่เจชนาธิปกันหน่อยนะครับอย่างที่ทราบว่าเพิ่งพลาดในศึกฟุตบอลฟูจิฟิล์มซุปเปอร์คัพพ่ายแพ้กับอุระวะเรดเดมอนนะครับทำให้ไม่สามารถเป็นแชมป์ได้แต่นักเตะทุกคนของฟรอนตาเล่ก็ลืมความผิดหวังแล้วก็มุ่งหน้ากับนัดประเดิมสนามนะครับทั้งพี่เจชนาธิปจากบทสัมภาษณ์ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาก็มุ่งมั่นอย่างเต็มที่เลยนะครับพร้อมปรับตัวให้เข้ากับเทคนิคของฟรอนตาเล่และพร้อมลุยทุกตำแหน่งที่โอนิกิให้ไปเล่นและเขามั่นใจว่าจะทำได้ดีขึ้นกว่าเกมแรกนะครับขณะที่โทรุโอนิกิเนี่ยก็ยืนยันเลยว่าตอนนี้สภาพจิตใจของนักเตะทุกคนก็ดูดีไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากจากการพ่ายแพ้ในอุระวะเรดเดมอนในเกมแรกนะครับแล้วก็นักเตะทุกคนเนี่ยมุ่งมั่นตั้งใจที่จะประเดิมเกมนี้ด้วย 3 คะแนนต่อหน้าแฟนบอลที่โทโดโรกิสเตเดียมและแสดงเห็นว่าฟอนตาเล่ยังคงแข็งแกร่งนะครับอันนี้เป็นคำพูดก่อนเกมนะเกมนี้น่าสนใจว่าพี่เจชนาธิปจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องหรือเปล่าเกมที่แล้วเนี่ยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งปีกซ้ายก่อนนะครับก่อนที่จะถูกขยับมาเล่นเป็นตำแหน่งกองกลางในช่วงครึ่งหลังแล้วก็ถูกถอดออกนาทีที่ 77 โดยรวมก็เป็นการเปิดตัวที่ได้อย่างน่าสนใจแต่ยังมีสิ่งที่ต้องปรับแต่ผมเชื่อว่าเกมนี้พี่เจชนาธิปน่าจะได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องและอย่างนักเตะฟอนตาเล่ที่ติดโควิดเนี่ยอาจจะยังไม่พร้อมในเกมนี้นะครับอย่างเคนโตะทาชิบานันดะรวมไปถึงไดยะโทโนะหรือเทนมิยากิเนี่ยโดยเฉพาะเคนโตะทาชิบานันดะเนี่ยนี่คือกองกลางตัวจริงของฟอนตาเล่นะครับการไม่มีเขาเนี่ยมีผลเหมือนกันเพราะเขาเป็นประเภทแบบวิ่งไล่สู้ฟัดนะครับเขาจะขยันกว่าชูอัลสมิธแล้วก็เป็นมิดฟิลด์ตัวรับเบอร์หนึ่งของทีมก็รอดูกันว่าโอเนกิจะปรับแผนยังไงนะครับเอาสิ่งที่ผมอยากเห็นก่อนนะครับผมว่าเกมเนี้ยถ้าผมอยากเห็นนะผมอยากเห็นพี่เจชนาธิปมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกทางฝั่งซ้ายประสานงานกับยาสุโตะวากิสกะฝั่งขวาแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับเป็นเรวตะโอชิมะนี่คือกองกลาง3คนที่เราอยากเห็นนะครับเพราะว่าแฟนบอลชาวไทยก็เห็นเหมือนกันว่าพอจับพี่เจชนาธิปไปเยือนเป็นปีกซ้ายเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่และพอเขามาเล่นตรงกลางในครึ่งหลังเนี่ยปรากฏว่าทำได้ดีและเป็นธรรมชาติมากขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่โอเนกิอยากให้พี่เจชนาธิปเป็นนะครับคือการเล่นฟุตบอลแบบธรรมชาติ ในความคิดของผมเนี่ยผมคิดว่าถ้าอยากเห็นพี่เจเล่นคืออยากเห็นเล่นกองกลางฝั่งซ้ายเนี่ยแหละครับประสานงานแล้วเป็น3กองกลางที่ผมคิดว่าเล่นเข้ากันได้เมื่อไหร่เนี่ยน่ากลัวนะครับทั้งโอชิมะพี่เจชนาธิปแล้วก็ยาสุโตะวากิซากะนะแต่เกมแรกเนี่ยทั้ง3คนถือว่าฟอร์มการเล่นต่ำกว่ามาตรฐานเลยนะครับถ้าเกมนี้กลับมาอยู่ในมาตรฐานที่ดีได้เนี่ยก็จะทำให้กองกลางของฟรอนตาเล่แข็งแกร่งขึ้นแน่นอนแต่ถ้าเกิดเอาความเป็นจริงผมเชื่อลึกๆว่าเกมนี้เนี่ย ผมว่าโอนิกิเขายังคงต้องใช้มิดฟิลด์ตัวรับธรรมชาติเพราะฉะนั้นชูอัลสมิธอาจจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง แล้วก็กองกลางเนี่ยผมคิดว่าทางฝั่งของโอนิกิน่าจะยังใช้เป็นโอชิมะกับวากิซากะส่วนพี่เจชนาธิปน่าจะถูกขยับไปยืนเป็นปีกซ้าย ผมว่าโอนิกิน่าจะทดลองพี่เจอีกหนึ่งแมตช์เพราะตอนนี้ที่จะเจอกับ FC โตเกียวอ่ะผมว่าพี่เจชนาธิปจะเล่นง่ายขึ้นและเขาอาจจะปรับถึงจะเล่นปีกซ้ายก็จริงอาจจะปรับให้พี่เจชนาธิปเนี่ยอยู่ใกล้กรอบเขตโทษมากขึ้นเพื่อมาประสานงานกับดามิยาวสไตล์การเล่นอาจจะให้เล่นแบบเอียนางะในปีกขวานะครับที่จะมีส่วนร่วมกับฟุตบอลตลอดอันนี้ก็เป็นไปได้รอติดตามนะครับคาดเดายากมากๆสำหรับในส่วนของแท็กติกที่โอนิกิจะวาง 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับและอีกอย่างผมว่าเกมนี้พี่เจชนาธิปจะเจอคู่ต่อสู้ที่ไม่หนักมากเท่ากับทางฝั่งของอุระวะเลเดมอนนะ อ่ะลองมาเดา 11 ตัวจริงหน่อยผมคิดว่าเกมเนี่ยประตูก็เป็นจุงซุงระยองเหมือนเดิมสำหรับฟอนตาเล่นะครับแนวรับ4คนก็โนบริซาโตะฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็มิกิยามาเนะ คู่เซนเตอร์เนี่ยก็เป็นโชโกะทานิกุจิจับคู่กับทางฝั่งของ คุรุมายะขณะที่แดนกลางผมเชื่อว่าต้องเอามิดฟิลด์ตัวรับธรรมชาติลงมา1คนก็คือชัวสมิธมาคอยตัดเกมบรรดานักเตะบราซิลของ FC โตเกียวอย่างดิเอโกโอลิเวล่าเลอันโดรวมถึงอาเดลตันนะครับแล้วก็มีมิดฟิลด์ตัวรุกอย่างโอชิมะแล้วก็วากิซากะปีกซ้ายน่าจะเป็นพี่เจชนาธิปขวาเนี่ยเอียนากะแล้วก็หน้าเป้าเป็นดามิยาวผมว่าน่าจะเป็นแบบนี้แต่อาจจะปรับเปลี่ยนไปได้ก็คืออาจจะเปลี่ยนกองกลางในความคิดของผมนะครับถ้าเกิดจะเปลี่ยนก็คือพี่เจชนาธิปโอชิมะแล้วก็วากิซากะก็รอติดตามแต่ผมคิดว่าพี่เจน่าจะได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงต่อเนื่องนะดูจากกระแสอะไรต่างๆจากการคาดการณ์ของสื่อฟุตบอลญี่ปุ่นก็รอติดตามส่วน FC โตเกียวเกมนี้ไปทำความรู้จักกันหน่อยนะครับก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ปีนี้ FC โตเกียวไม่ได้เสริมทัพเยอะนะครับก็ไปดึงเฮลิเก้เตวิซานกองหลังบราซิลจากโออิตะทินิตะมาร่วมทัพแล้วก็มียาคุบสโลวิกประตูจอมหนึ่งจากเซนไดเข้ามาร่วมทีมนะครับแล้วก็ยังมีนักเตะแกนหลักคนเดิมๆยังอยู่กันครบนะครับชูโตะอาเบะเคซุเกะนากาอิแล้วก็มีในส่วนของเคโงฮิกาชิ แล้วก็โยจิฮิโร่ทาคากินะครับแล้วก็มี3แนวรุกบราซิลที่น่าสนใจก็คือดิเอโกเลนโดแล้วก็เดลตันรายงานจากสื่อญี่ปุ่นออกมาคาดการณ์ว่าปีนี้ทางฝั่ง FC โตเกียวมีการปรับเปลี่ยนสไตล์การเล่นเปลี่ยนมาใช้ระบบเป็น 4-3-3 ปกติเนี่ย FC โตเกียวจะเป็น 4-4-2 นะครับจะใช้หน้าญี่ปุ่นคนหนึ่งคู่กับบราซิลแต่คราวเนี้ย โค้ชคนใหม่ที่เข้ามาที่เป็นชาวสเปนเนี่ยเขาจะใช้นักเตะบราซิลเล่นด้วยกัน3คนข้างหน้าเลยทั้งอเดลตัน ดิเอโก้แล้วก็ทางฝั่งของเลอันโดนะครับก็จะทำให้แนวรุกของ FC โตเกียวน่ากลัวผมเชื่อว่าโอนิกิรู้อยู่แล้วจึงต้องใส่มิดฟิลด์ตัวรับธรรมชาติอย่างโจสมิธมานะครับเป็นเกมที่น่าดูนะผมว่าพี่เจชนาธิปจะมีฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นกว่าเกมแรกนะเพราะว่าแนวรับของ FC โตเกียวเนี่ยพี่เจจะไปเจอกับเรียวยะโองาวะแล้วก็ยูโตะนากาโตโมะซึ่งนากาโตโมะเนี่ยผมว่าถ้าพูดถึงสภาพเนี่ย เป็นรองฮิโรกิซากาอิแน่นอนนะครับนากาโตโมะถ้าใครจำได้เนี่ยเคยเจอมารินอสเคยเจอพี่อุ๊บเรียกได้ว่าเล่นงานยับเลยเมื่อปีที่แล้วที่โตเกียวแพ้มารินอสนะครับติดตามกันผมว่าเป็นเกมที่น่าสนใจผมว่าพี่เจจะดีขึ้นกว่าเกมแรกแล้วก็จะได้รับโอกาสแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับเพราะว่าโอนิกิเนี่ยเขาก็พูดอยู่เสมอว่าการดึงชนาธิปมาเนี่ยต้องการจะใช้งานแบบเต็มที่ในสนามอย่างมากและเขาก็เชื่อมั่นในฝีเท้าของพี่เจนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจกันได้เป็นเกมที่น่าสนใจและถ้าเกิดสมมุติว่าวันนี้เนี่ยฟอนตาเล่และพี่เจชนาธิปสามารถประเดิมเกมแรกของฤดูกาลด้วยการเก็บ3แต้มได้มันก็เป็นการเรียกความมั่นใจที่ยอดเยี่ยมนะครับนอกจากนี้เนี่ยสถิติที่เจอกันในฟุตบอลเจลีกนะครับต้องบอกว่าช่วงหลังเนี่ยฟอนตาเล่เอาชนะ FC โตเกียวมาตลอดนะครับชนะ 4-0 2-1 4-2 1-0 มีแพ้นั้นล่าสุดก็คือในลูวานคัพปี 2020 นะครับตอนนั้นเนี่ย FC โตเกียวบุกชนะฟอนตาเล่ 2-0 ก่อนจะไปเข้าชิงแล้วก็เป็นแชมป์ไปในปี 2020 นะครับก็ติดตามกันย้ำอีกครั้งนะครับคู่นี้ให้กำลังใจพี่เจชนาธิปและฟอนตาเล่กันได้ผ่านทาง YouTube และ Facebook ของสยามสปอร์ตเวลา 5 โมงเย็นเข้ารายการตั้งแต่ 4 โมงครึ่งติดตามกันนะครับให้กำลังใจพี่เจชนาธิปหวังว่าเขาจะมีฟอร์มการเล่นที่ดีเพื่อทำให้เขามีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็แฟนบอลชาวไทยมีความสุขนะครับสู้ๆพี่เจชนาธิปจากนั้นมาปิดท้ายกันที่เรื่องราวของฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรกันหน่อยก็เป็นทีมที่แฟนบอลชาวไทยให้ความสนใจนะครับเพราะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือกับนักเตะคนนู้นคนนี้ตลอดนะครับว่าซัปโปโรเนี่ยสนใจสุภโชคสนใจเจริญศักดิ์สนใจสุพนัทเหมือนตานะครับแต่ก็ยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนะครับผมมีเรื่องของซัปโปโรมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของการดึงนักฟุตบอลไทยไปร่วมทัพจะมีเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับเพราะล่าสุดเนี่ยทางฝั่งซัปโปโรนะครับได้เปิดตัวสปอนเซอร์รายใหม่อย่างที่ทราบนะครับก็คือชิมดู ผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูปพร้อมทานนะครับซึ่งก็ได้จับมือเป็น พันธมิตรกับทีมซัปโปโรเป็นที่เรียบร้อยก็จะเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนด้วยซึ่งชิมดูเนี่ยก็เป็นอาหารไทยที่ก็ได้รับความนิยมอย่างมากจากทั้งชาวไทยแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับซึ่งการจับมือกันครั้งนี้เนี่ยมันก็ชี้ให้เห็นเลยว่ามีนักเตะไทยไปค้าแข้งในฟุตบอลเจลีกกับทีมซัปโปโรต่อแน่นอนอยู่ที่ว่าจะเป็นใครนะครับเพราะว่าแว่วๆมาว่าในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยจะมีไทยดาร์บี้แน่นอนแต่ผมก็ยังพูดไม่ได้ว่านักเตะคนนั้นที่จะไปซัปโปโรจะเป็นใคร ถ้าเกิดพิธิหรือทีมงานซัปโปโรเช็คอินที่เมืองไทยเมื่อไหร่นะครับ ก็น่าจะมีการพูดคุยผมว่าสุประโชคยังคงเป็นเต็งหนึ่งย้ำนะตอนนี้นะครับอยู่ที่ว่าซัปโปโรจะยื่นข้อเสนอมาเมื่อไหร่และก็แว่วๆมาว่าทางฝั่งญี่ปุ่นเตรียมที่จะอนุมัติให้กับวีซ่าใหม่เข้ามาทำงานในเร็วๆนี้ด้วยรอติดตามและการถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่ผมนำมาฝากกันส่วนชิมดูคุณก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับอาหารของเขาอร่อยอย่างมากแล้วก็สนับสนุนที่ทางสยามสปอร์ตด้วยนะครับอ่ะติดตามกันเรื่องราวของซัปโปโรก็อัปเดตประมาณนี้นะอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้นะครับอย่าลืมติดตามเชียร์ฟรอนตาเล่แล้วก็พี่เจชนาธิปนะวันนี้ผมได้รับบรรยายด้วยก็ฝากติดตามนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ